ดอกดินตี้เฮาได้มานะ เฮาจะเอาไปล้างน้ำนะ ล้างน้ำนี่ต้องล้างหลายๆ น้ำนะ แล้วก็เอามาลวกนะ หรือว่าเอามาต้มกับน้ำฮ้อนนะ และเดี๋ยวเฮาจะเอาไปซ่านะ เดี๋ยวเฮาจะไปเตรียมเครื่องตี้จะเอามาซ่ากั๋นนะ อันนี้เฮาจะต้มน้ำ ก็จะมาแป๋งน้ำตี้เฮาจะเอามาส้าดอกดินนะ ตี้เกยทำมาจะใจ๊เป๋นป๋าทูนึ่งนะ แต่วันนี้ป๋าทูนึ่งเฮาบ่มีเนาะ เฮาจะใจ๊เป๋นป๋ากระป๋องแตนนะ ก็ใส่กะปิไปหน่อยนึ่งนะ หน่อยเดียวนะ บ่ต้องนักนะ แล้วเฮาก็จะใส่ป๋ากระป๋องลงไปนะ ป๋ากระป๋องนี่เอาก้าเนื้อมันนะ เอาก้าจิ๊นป๋ากระป๋องนะ น้ำมันเฮาบ่เอานะ ก็จะบี้มันหน่อยนะ ต้มหื้อเดือดแล้วก็เดี๋ยวเฮาจะเอาไปเป๋นน้ำส้าดอกดินนะ อันนี้ก็จะเป๋นเครื่องตี้เฮาจะเอามาทำส้าดอกดินวันนี้นะ ส้าดอกดินนี่เป๋นอาหารของอันตังเหนือนะ ดอกดินนี่นะ มันจะอยู่นะ ต๋ามบนก้อนหิน หรือว่าอันตี้มีน้ำไหลนะ หรือว่าดินตี้มีน้ำไหล หรือว่ามีความชื้นนะ คือจะเป๋นอัน มัน ไอ้นี่นะ มันจะเกาะติดอยู่กับ มันจะเกาะอยู่อันบนปื๊นดินนะ หรือว่าก้อนหินนะ เนี่ย ถ้ามันโดนแดดโดนเนี่ย มันก็จะแห้งเนี่ย คนส่วนใหญ่แล้วเปิ้นจะ คนสมัยก่อนเปิ้นจะเก็บมาแล้วเปิ้นจะเอามาตากไว้นะ เอามาตากแห้งไว้นะ เวลาเฮาจะเอามากิ๋นนะ เปิ้นก็จะเอามาแจ้เนาะ เอามาแจ้น้ำหื้อมันฟื้นตั๋ว แล้วก็เปิ้นจะเอาไปลวก หรือว่าเอาไปต้มกับน้ำฮ้อนนะ อันนี้เนี่ย วันนี้เฮาจะมาเอามาส้ากั๋นเนาะ ถ้าถามว่าดอกดินนี่มันมีลักษณะเป๋นจาใดนะ มันจะคล้ายๆกับวุ้นนะ มันคล้ายๆวุ้น คล้ายๆกับสาหร่ายนะ จะคล้ายๆกับสาหร่ายของญี่ปุ่นนะ เนี่ย มันจะเป๋นวุ้นๆ นะ เนี่ย ถ้าใผยังบ่เกยลองนะ ลองไปเสิร์ช ลองไปเซาะหานะ ดอกดินนะ อันนี้แม่เป๋นคนเก็บมานะ แม่เก็บไว้หื้อนะ แล้วก็เดี๋ยวเฮาจะเอามาซ่านะ เดี๋ยวไปดูกั๋นนะ ก็เครื่องมันนะ อันนี้คือดอกดินตี้เฮาเอามาล้าง แล้วก็ล้างหลายๆ น้ำด้วยนะ เพราะว่ามันอาจจะมีเศษดินเศษอะหยังเนาะ แล้วก็เอามาลวกนะ เอามาลวก เอามาต้มนั่นแหละ นี่ก็จะเป๋นน้ำตี้เฮาเอาไปต้มตะกี้นะ ถ้าใผชอบอย่างใดก็ใจ๊อย่างอั้นนะ โดยส่วนใหญ่ตี้กิ๋นมานี่ก็แม่เปิ้นจะใจ๊เป๋นปลาทูนึ่งนะ เอาปลาทูนึ่งไปต้มกับกะปินะ ถ้าใผชอบฮ้าก็ใส่ฮ้าลงไปนะ อันนี้คือจะเป๋นน้ำเปิ้นนะ แล้วก็เครื่องอย่างอื่นก็จะมีนี่นะ อันนี้ก็จะเป๋นถั่วดินนะ ถั่วดินคั่วนะ เฮาก็เอามาต๋ำมอกมันแหลกนะ บ่ต้องหื้อมันแหลวนะ มันจะบ่ลำเนาะ เวลาขบเข้าใส่มันก็จะมันๆ หน่อยนะ ก็จะมีหอมแดงซอยนะ อันนี้ก็คือขาดบ่ได้เลยนะ ก็คือจะไคร้ซอยนะ แล้วก็มีพริกนะ อันนี้วันนี้ใจ๊เป๋นพริกชี้ฟ้าแดงเนาะ เพราะว่าถ้าใผมีพริกขี้หนูสวนก็ใจ๊พริกขี้หนูสวนนะ ต้นหอม หอมป้อมนะ แล้วก็บะเขือนี่ เกยกิ๋นก้าตี้เปิ้นใส่บะเขือแจ้นะ บะเขือแจ้ตังภาคเหนือนะ บะเขือแจ้ตี้มันจะเป๋นแก่นสีเหลืองๆ หน่อยนะ แต่วันนี้บ่มีนะ เฮาก็เลยใจ๊เป๋นบะเขือน้ำเมี่ยงแตนนะ เนาะ แตนกั๋นไปนะ อันนี้มีพริก วันนี้ใส่พริกซอยน้อยเดียวนะ แต่ถ้าสมมุติว่ามันบ่เผ็ด เฮาก็จะเพิ่มพริกป่นเข้าไปนะ แต่ว่าถ้าใผมีเป๋นพริกดิบก็ใส่พริกดิบนะ เวลาขบโดนใส่มันจะลำดีนะ ก็เดี๋ยวเฮาจะไปยำกั๋นเลยนะ ไปซ่าเนาะ เดี๋ยวเฮาจะไปซ่ากั๋นเลยนะคะ ก็นี้เฮาจะมายำกั๋นเลยนะ ก็ใส่ดอกดินลงไปก่อนเลยนะ ใส่พริกลงไปเลยนะ พริก ใส่จะไคร้ลงไปเลย ใส่ถั่วดิน ใส่หอมแดงซอยลงไปเลยนะ เดี๋ยวเอาบะเขือก่อนนะ เฮาก็จะใส่บะเขือลงไปนะ ถ้าเป๋นบะเขือแจ้จะดีมากๆ เลยนะ แต่อันนี้มันบ่มีนะ ใส่บะเขือลงไปเลยนะ ใผจะใส่ชูรส รสดีก็ต๋ามสบายเลยนะ ต๋ามสะดวกนะ ชอบจะใดก็ใส่ไปเลยนะ แล้วเฮาก็จะใส่น้ำป๋าหน่อยนึงนะ นี่เฮาก็จะมาคนนะ มันจะหอมจะไคร้นะ จะไคร้นี่ใส่นักๆ ก็ได้นะ อันนี้ก็ปรุงรสชาติต๋ามตี้ต้องก๋านแล้วนะ เฮาก็จะใส่ต้นหอมกับหอมป้อมลงไปเลยนะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ สำหรับส้าดอกดินนะ เป๋นของกิ๋นตางภาคเหนือนะ ก็ถ้าใผบ่ฮู้จักนะ ลองเสิร์ชผ่อนะ ลองเสิร์ช ลองเซาะหาดูนะ ก็รสชาติจะ เนี่ยนะ ดอกดินมันจะคล้ายๆ กับสาหร่ายนะ เวลาขบเข้าใส่เนาะ ก็คลิปนี้วันนี้ไปกั๋นก่อนนะ ปะกั๋นแหมใหม่คลิปหน้าเนาะ จะมาเยียะอะหยังแหม วันนี้ไปละ